สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับช่องสายรุ้งเองค่ากันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ราคาก็ไม่ค่อยดีนะครับปรับตัวลดลงแทบทุกชนิดเลยอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ60 บาท 50 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่1บาทนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาวันนี้ก็คือ65 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปอีกที่74 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่68 บาท 8 สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลงไปที่1 บาท 86 สตางค์นะครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้จะได้ที่ราคา49 บาท 20 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่30 สตางค์นั่นเองครับผมยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ราคาที่24 บาท 20 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่20 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่27 บาทวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่22 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ราคาที่29 บาท 50 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่20 สตางค์นั่นเองครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่31 บาทครับวันนี้ยังปรับตัวลดลงไปที่25 สตางค์ตามยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆและก็หลายๆชนิดนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศว่าทิศทางจะขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ